สวัสดีครับผมอาจารย์คิงวัชรกาลชัดเจนล้านเปอร์เซ็นต์ต้องอาจารย์คิงเท่านั้นครับ ท่านผู้ชมครับ จากการที่เราได้ดูข่าว เกี่ยวกับพระสงฆ์หรือไม่ก็เกี่ยวกับทางวัดวารามต่างๆ ก็มีพระสงฆ์หลายรูปหลายท่านหลายคนด้วยกันที่ ทำผิดทำไม่ถูกทำให้ วัดวารามเสียชื่อเสียงแล้วก็ทำให้พระพุทธศาสนาต้องแปดเปื้อน เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมกำลังจะพูดในวันนี้ก็คือว่า หลายๆข่าวที่เราดูทางทีวีโซเชียลหรืออะไรก็ตามแต่ที่ออกมาในทุกวันนี้ปัจจุบันนี้นะฮะ เราจะเห็นพระสงฆ์นั้น มั่วสีกาบ้างมั่วผู้ชายบ้าง ยักยอกเงินวัดบ้างหลอกลวงประชาชนหลอกลวงญาติโยมบ้างอะไรต่างๆนานา ท่านผู้ชมรู้ไหมครับว่าการที่พอทำผิดปุ๊บเนี่ยพอเจอ โลกแห่งโซเชียลกระหน่ำโจมตีต่างๆและข่าวสารโจมตีทีวีโจมตีต่างๆนู่นนี่นั่นต่างๆ ก็ชิงหนีสึกกันไปทั้งหมด พอชิงหนีสึกกันไปทั้งหมดน่ะ ก็คือพ้นมลทินพ้นโทษแล้วไปเป็นคารวะไปเป็นฆราวาสไปเป็นญาติโยมไปเป็นบุคคลธรรมดาซึ่งไม่ใช่พระแล้ว ก็ไม่มีความผิดตามกฎ กฎระเบียบของคณะสงฆ์ เพราะฉะนั้นแล้ว ไม่ว่าจะเป็นทางโลกก็มีกฎหมายคุ้มครอง มีสิทธิเสรีในการคุ้มครองดำเนินคดี ทางพระสงฆ์เองก็มีพระวินัยตั้งคณะกรรมการสอบสวนนู่นนี่นั่นเอาผิดทางวินัยได้ทีนี้ผมอยากจะฝากไปถึง เจ้าคณะจังหวัดเอ้ยไม่ใช่ผมอยากจะฝากไปถึงเถรสมาคมหรือ สำนักงานพระพุทธศาสนา ผมอยากจะให้เพิ่มโทษกระบวนบทกฎหมายหรืออะไรก็ตามแต่ที่เข้าไปแล้วสามารถเอาผิดกับผู้ที่เป็นพระแล้วทำผิดแล้วหนีสึกไป แล้วเราก็สามารถไปจับเขามาดำเนินคดีได้ ในข้อหาทำให้ศาสนามัวหมอง ทำให้ศาสนาเสื่อมเสียหรือเสื่อมศรัทธาลง ให้ติดคุกไปเลยประมาณหนึ่งปี ขั้นต่ำคือหนึ่งปีให้ติดคุกไปเลยไม่ว่าคุณจะหนีสึกไปก็ตามแต่ เจ้าหน้าที่ตำรวจก็มีสิทธิ์ตามกฎหมายอำนาจ ให้ไปจับมาแล้วสอบสวนวินัยทางพระถึงไม่ใช่พระก็ต้องสอบสวนวินัยทางพระเพราะถือว่าในขณะที่คุณเป็นพระคุณทำผิดสอบสวนมีความผิดจริงปุ๊บและคุณหนีสึกอ่าหนีสึกติดคุกหกปีอ่ะพอดำเนินคดีมาฟันธงว่าผิดจริงติดอีกหกปีก็เป็นสิบ อ่ะ ติดหกเดือนพอสืบสวนเสร็จปุ๊บอ่ะผิดอีกหกเดือนก็ติดไปเลยหนึ่งปี เพราะฉะนั้นผมอยากจะให้เป็น อยากจะให้เป็นเขาเรียกว่าอะไร ต้นแบบในการ ดำเนินคดีหรือทำโทษผู้กระทำผิด ทางวินัยพระ เขาเรียกว่าถ้าวินัยพระถ้าทำผิดเนี่ยก็จะมีการเข้า นิคหกรรมคือการที่เอาพระที่ทำผิด มาสอบสวนไต่สวน ว่ากระทำผิดจริงไหมถ้า หลักฐานพยานยืนยันชัดเจนว่าพระรูปนี้กระทำผิดจริง อย่าเพิ่งจับสึกนะ ให้ลงโทษทางวินัยพระก่อน ไม่สามารถกลับมาบวชได้อีก แล้วจับสึกพอจับสึกเสร็จปุ๊บเนี่ยติดคุกไปเลยหนึ่งปี อยากให้เป็น แบบนี้ทั่วทั้งประเทศ เพื่อเป็นการป้องกันป้องปราม ไม่ให้คนที่ หากินกับผ้าเหลืองหรือไม่ให้คนที่ เอา ความเป็นพระไปหลอกลวงทำมาหากิน เป็นส่วนตัวของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นการหลอกผู้หญิงหลอกผู้ชายหรือหลอกญาติโยมให้เสียเงินเสียทองแม้กระทั่งเสียตัว อะไรก็ตามแต่ต่างๆนานา เพราะฉะนั้นนะฮะ ผมอยากจะฝากถึงสำนักงานพระพุทธศาสนาจริงๆผมพูดเรื่องนี้มาเยอะมาก แต่ทีนี้ผมต้องพูดอีกพูดไปเรื่อยๆพูดไปเรื่อยจนกว่าสำนักงานพุทธจะสำเนียกได้ด้วยจิตสำเนียกของตัวเองว่าเอ้ยมันต้องทำเว้ย ถ้าไม่ทำมันก็จะมีพระส้นตีนพระโง่ๆพระชั่วช้าสามัญอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆเข้าใจไหมฮะ มันก็จะมีพระส้นตีนแบบบาปๆไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นเราเพิ่มโทษไปเลยว่า พระรูปไหนทำผิด เข้านิคหกรรมเสร็จปุ๊บฟันธงว่าผิดจริง รับโทษทาง พระสงฆ์เสร็จ จับสึกแล้วไปรับโทษ ติดคุกอีกหนึ่งปีขั้นต่ำ ไม่ต้องยื่นอุทธรณ์ ไม่ต้องยื่นส้นตีนอะไรทั้งสิ้นติดคุกไปเลยหนึ่งปีครบหนึ่งปีค่อยๆออกมา แต่ไม่สามารถบวชได้ ตลอดชีวิตไม่ต้องสามารถบวชได้เลย เพราะถ้าเราทำแบบนี้ปุ๊บเอ้ยเดี๋ยวพระรูปอื่นเฮ้ยไม่กล้าทำผิดเอ้ยไม่กล้าทำผิดเดี๋ยวกลับมาบวชไม่ได้เดี๋ยวติดคุกเดี๋ยวกลับมาบวชไม่ได้เดี๋ยวติดคุก แต่ถ้าพบพฤติกรรมว่าหนีกลับมาบวชอีกแล้วทำผิดอีก สอบสวนอีกเอ้าพระองค์เดิมก็ติดคุกไปเลยห้าปี เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆห้าปี ครั้งแรกหนึ่งปีครั้งสองห้าปีครั้งสามสิบห้าปีเพิ่มไปเรื่อยเพิ่มไปเรื่อยจนกว่ามันจะกลัวและจนกว่า พระส้นตีนพวกนี้จะไม่กล้าทำผิด เพราะฉะนั้นผมจะบอกกับตัวเองเสมอว่าแล้วก็บอกกับ พระไม่ว่าจะเป็นพระเถระพระท่านผู้ใหญ่อะไรก็ตามแต่ที่ผมรู้จัก ไม่ต้องมาสอนธรรมะให้ผมรู้จักละโลภโกรธหลง ถ้าตราบใดที่ท่านยังกินข้าวรู้สึกว่าเค็มหวานเปรี้ยวมันไม่ต้องสอนให้ผมละลบรูปกลิ่นเสียง ถ้าตราบใดที่ท่านยังมีสมุดบัญชีธนาคารมี เอ ที เอ็ม อยู่ มีเงินสดอยู่ เกินหกสลึงท่านก็ไม่ต้องมาสอนให้ผม ปล่อยวางว่าเงินนั้นทรัพย์นั้นไม่ใช่ของเราปล่อยไปไม่ต้องมาสอนผมตรงนี้ แล้วก็อย่าสอนผมว่า อย่าทรนงตัวอย่าหลงในยศ ลาภสรรเสริญ ถ้าตราบใดที่ท่านยังมีตำแหน่ง เป็นพระครูด็อกเตอร์หรือเถระอะไรก็ตามแต่ถ้าท่านยังมีตำแหน่งตรงนั้นอยู่มีพัดยงพัดยศอยู่ ท่านไม่ต้องมาสอนผมตรงนั้น ท่านสอนท่านให้ได้ก่อน ถ้าท่านเป็นพระที่ปล่อยวางละโลภ ไม่ยึดไม่ยึดติดตำแหน่งไม่ยึดอะไรแล้ว ไม่ท่านไม่มีตำแหน่งไม่มีพัดยศ ไม่มีนามเรียกนำหน้า ไม่มีเงินเกินหกสลึง ไม่มีทรัพย์สินของตัวเองเมื่อไหร่ ค่อยมาสอนผมและก็มาสอนญาติโยม เพราะฉะนั้นจำไว้นะครับว่า ในยุคปัจจุบันเนี้ย ทุกสิ่งทุกอย่างมันขับเคลื่อนด้วยวัตถุ และเงินทองทั้งหมด ท่านเองก็พระหลายๆรูปในทุกรูปในประเทศไทย ก็มียศมีตำแหน่ง ทำไมท่านไม่ปล่อยวาง ตำแหน่งพวกนั้นไม่รับ มีเงินทองมีคนขับรถมีรถทำไมท่านไม่ปล่อยวาง สิ่งของวัตถุพวกนั้นท่านไม่ปล่อยวางไป รู้ไหมครับว่า พระในประเทศไทยเนี่ย วัดร้างวัดที่ไม่มีพระหรือวัดที่มีพระแค่รูปเดียวสองรูปเยอะมากในประเทศไทย ทำไมเถระสมาคมหรือสำนักงานพระพุทธศาสนาหรือสำนักพุทธเนี่ย ไม่จัดบวชพระแล้ว เอาพระที่บวชใหม่เนี่ย ฝึกสวดมนต์ฝึกโน่นนี่นะให้สำเร็จสักเดือนสองเดือนแล้วก็ส่งไปตามวัดวาอารามต่างๆที่ ไม่มีพระที่เป็นวัดร้าง ไม่ต้องมาพูดว่าทำอยู่ทำอยู่แต่ไม่ได้ออกสื่อไม่ต้องมาพูดคำนั้นฮะ ผมอยู่กับวัดมาทั้งชีวิตตั้งแต่เล็กจนโตเป็นเด็กวัดจนถึงปัจจุบันนี้ยังกินข้าววัดอยู่ในบางโอกาส เพราะฉะนั้นวัดเก่าวัดเก่าๆล้างๆพวกนี้เยอะมาก ท่านเข้าไปดูไหมว่า ไอ้วัดที่อยู่ในเมืองที่เจริญแล้วมีพระเป็นร้อยๆรูปสิบยี่สิบสามสิบรูปเนี่ย รุ่งเรืองร่ำรวยนอนที่โซฟาดีทำเก้าอี้หลุยนู่นนี่นั่นอย่างดีในการนอน แต่วัด บ้านๆกันดาร ไร้ความเจริญ ในต่างจังหวัดภาคอีสานภาคเหนือภาคใต้มีทุกภาค เยอะมากท่านเคยเหลียวแลไหมครับเอ้ยปีนี้วัดเรามีพระสองร้อยรูปไว้ส่งไปที่จังหวัดนี้สิบรูปส่งไปที่จังหวัดนี้สิบรูปส่งไปที่จังหวัดนี้สิบรูปวัดนี้วัดนี้วัดนี้ ท่านเคยมีความคิดแบบนี้ไหมฮะ ถ้าไม่เคยมีความคิดแบบนี้คิดซะ ถ้าสำนักงานพุทธไม่มีความคิดแบบนี้เลยในสมองก็คิดได้แล้วฮะ ถ้าพระเถระท่านผู้ใหญ่ยังไม่มีสมองคิดเรื่องนี้ก็คิดได้แล้วฮะ ฝากถึงพระเถระท่านผู้ใหญ่หรือไม่สำนักงานพระพุทธหรืออะไรก็ตามแต่ที่เป็นพระที่มีชื่อเสียงโด่งดัง ท่านเองก็หลงในรถยาบรถลาภสรรเสริญ มีรถมีเงิน มีบริวารมีคนขับรถ ท่านมองไหมฮะว่า พระต่างจังหวัดมีเหมือนท่านไหม ท่านสอนให้พระต่างจังหวัด อย่ารับเงินอย่ารับทรัพย์อย่านู่นนี่นั่น แต่ท่าน วัดที่ท่านบริหารอยู่ เก้าอี้หลุยนั่งสบาย มีแอร์นอน มีทีวีดู มีคนนวดขา มีคนขับรถ มียศตำแหน่งพัดยศไม่รู้กี่อันต่อกี่อัน แต่พระต่างจังหวัด ที่บ้านนอกไม่มีนะครับท่าน หลายๆวัดไม่มีนะครับท่าน เพราะฉะนั้นแล้ว ท่านแบ่งปันสิ่งที่ท่านมีทั้งหมด ไปให้วัดที่ยังไม่มีบ้าง ไปให้วัดที่ยังไม่เจริญบ้าง ไปให้วัดที่กันดารบ้าง นะครับท่านนะ ฝากถึงพระเถระทั่วประเทศเมืองไทยเลยฮะ ท่านไม่ต้องสอนญาติโยมทั้งประเทศว่า ให้ละ ให้เลิกไม่ให้โกรธไม่ให้หลง เพราะสิ่งเหล่านั้นท่านยังทำไม่ได้เลย แม้แต่ฉันข้าวท่านยังบอกว่าเค็มบ้างจืดบ้างอยากกินไอ้นู่นอยากกินไอ้นี่ นี่แหละครับพระที่ละ ในลดลูกกินเสียงแต่เลือกของที่จะฉัน นี่เลยครับ พระที่ปล่อยวางแต่ด่าคนปั๊บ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 เป็นชุด นี่แหละครับ ที่เป็นพระที่ไม่หลงยศถาบรรดาศักดิ์แต่มีพัดยศเพียบเลย มีตำแหน่งเพียบเลย นี่แหละครับ ที่เป็นพระที่ ไม่แตะต้องเงินแต่เงินในบัญชีเพียบเลย มีสมุดบัญชีสองสามเล่มบางรูปมีหลายเล่มมากกว่าสามสี่เล่มด้วยซ้ำไป นั่งเครื่องบิน ไปนู่นไปนี่ นั่งเบนซ์ บี เอ็ม นั่งเบนซ์นั่ง บี เอ็ม ไปสถานที่ต่างๆมีบริวารนำขบวนนู่นนี่นั่นนี่แหละครับที่เป็นพระที่ไม่ ยึดติด ในรถในยศ สรรเสริญลาภ นี่แหละครับ ที่เป็นพระที่คอยสอนญาติโยมทั้งประเทศว่า เราต้องรู้จักปล่อยวาง ต้องไม่หลงในยศ ถาบรรดาศักดิ์ ต้องไม่ยึดติดในวัตถุ ต้องไม่ยึดติดในเงินทอง ต้องไม่ยึดติดในรสรูปกลิ่นเสียง แต่เลือกกินเลือกฉัน เลือกใช้เลือกนั่งเก้าอี้เลือกรถนั่ง เลือกกุฏินอนเลือกในห้องนอนในห้องแอร์ ใช้เงินเพื่อจะเอาพัดยศเอาตำแหน่งเอายศถาบรรดาศักดิ์ นี่แหละครับ พระ ที่ควรกราบไหว้และสรรเสริญ วัดในเมืองเจริญ แต่วัดในต่างจังหวัด กันดารมาก ฝากด้วยนะครับ ผมไม่ได้ออกมาตำหนิไม่ได้ด่าใคร แต่อยากให้สำนักงานพระพุทธศาสนาและพระเถระทั่วประเทศไทย ที่มียศมีอำนาจมีตำแหน่ง สามารถบริหารสิ่งเหล่านี้ได้ บริหารเสียบ้าง พอวัดต่างจังหวัดสร้างนู่นสร้างนี่เพื่อเรียกศรัทธาของชาวบ้าน ก็ไปตำหนิเจ้าอาวาส ว่าสิ่งที่สร้างไม่ใช่ศาสนา ไม่ใช่รูปปั้นในพระศาสนา ก็เพราะพระอย่างท่านนะไม่เคยเอาเงินไปให้วัดจนๆเลย เขา วัดจนๆเหล่านั้นเขาจึงมี วิธีการ ในการเรียกศรัทธาจากชาวบ้านผู้ที่เลื่อมใสผู้ที่เคารพศรัทธา เพื่อที่จะให้เขาเอาเงินมาบริจาคเพื่อสร้างวัดวาอารามสร้างโบสถ์สร้างวิหารละลานเจดีย์ศาลากุฏินอน พระเหล่านั้น เขาทำวัตถุมงคลเพื่อให้คนมาเช่าซื้อ เอาเงินมาใช้ สร้างมุงหลังคา สร้างนู่นสร้างนี่ให้ต่างๆกับศาสนา จะให้เขามานั่งสอนธรรมะ ศีลห้าข้อ ทุกครั้งทุกครั้งทุกครั้ง ไม่มีใครมานั่งฟังหรอกครับ แม้แต่ท่านเองที่เป็นพระเถระใหญ่ท่านยังไม่สนใจฟังศีลห้าข้อของญาติโยมเลยว่ามีอะไรบ้าง รู้ว่ามีหนึ่งสองสามสี่ห้าแต่ไม่เคยสนใจฟังเลย ถ้าท่านสนใจฟังศีลข้อห้าของประชาของญาติโยม ท่านรู้ไหมว่าการเอาเปรียบในคณะสงฆ์จะไม่เกิดขึ้น จริงผมไม่เถียงว่ามันเป็นวัฏฏะสงสารสมเพศมึงสมเพศกูมันผมไม่เถียง ว่ามันเป็นความเจริญและนู่นนี่นั่นทุกคนต้องดิ้นรนถูกต้อง แต่ ในเมื่อเราเป็นลูกองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า นุ่งเหลืองห่มเหลือง ควรที่จะมีจิตสำนึก จิตสำนึกจิตสำเนียก คิดเสียว่าเฮ้ย วัดเรามีพระเป็นสองร้อยยี่สิบสามสิบรูป เงินเข้าเดือนหนึ่งเป็นล้านล้าน นั่งเก้าอี้หลุยนั่งรถเบนซ์บีเอ็ม นอนในห้องแอร์ที่นอนฟูบๆนุ่มๆอยากฉันอะไรก็ญาติโยมหามาให้เลือกฉันได้ตามที่ฉันต้องการ แต่พระต่างจังหวัด ใส่น้ำพริกก็ต้องฉันน้ำพริกใส่เกลือก็ต้องฉันเกลือใส่น้ำปลาก็ต้องฉันน้ำปลาใส่ปลาทูก็ต้องฉันปลาทูใส่ผักก็ต้องฉันผักมันเลือกไม่ได้ แต่พวกท่านเลือกได้ไง พระต่างจังหวัดเขาเลือกไม่ได้ ผมไม่ได้มาแถนผมไม่ได้มาเถียงแทนพระต่างจังหวัด แต่ผมกำลังจะสอน แล้วก็บอก ให้พระเถระทั้งประเทศว่า มองคนที่อยู่ด้านล่างบ้าง อย่ามองเฉพาะคนที่อยู่ด้านบนหรืออย่ามองคนที่อยู่ในระนาบเดียวกัน เสมอท่านเพียงอย่างเดียว ผมไม่เถียงฮะ เจ้าวาดไหนเก่งก็มีเงินเยอะผมไม่เถียง เจ้าวาดไหนมีปาฏิหาริย์ก็มีเงินเยอะผมก็ไม่เถียง และผมก็ไม่ได้ต่อต้านเรื่องพวกนั้นด้วยผมสนับสนุนด้วยซ้ำไป เพราะถ้าพระต่างจังหวัด ไม่อาบน้ำมนต์ที่เป็นขมังเวท ชาวบ้านก็ไม่เข้าเงินก็ไม่เข้าสร้างวัดก็ไม่ได้เพราะไม่มีเงิน เพราะฉะนั้นเขาจึงต้องทำพิธีกรรมอาบน้ำมนต์ ทำพิธีกรรมปลูกเสกวัตถุมงคล สร้าง รูปปั้นหรืออะไรก็ตามแต่ที่คนเขาศรัทธาว่าขอโชคแล้วมันได้ขอลาภแล้วมันได้ ฝากไว้ด้วยนะครับผมอาจารย์คิงวัชรกาลชัดเจนล้านเปอร์เซ็นต์ต้องอาจารย์คิงเท่านั้น